ครับผ่านมาแล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับหลังจากที่รัฐบาลได้เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตในแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมากครับวันนี้เราจะมาฟังมุมมองของภาคเอกชนกันบ้างนะครับที่มีต่อเรื่องนี้นะครับพูดคุยกับท่านอาจารย์ธนวัฒน์ พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเรียกได้ว่าประชาชนกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนแล้วนะครับที่ให้ความสนใจโครงการดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลนะครับมุมมองของภาคเอกชนเองนะครับโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยนะฮะที่มีต่อโครงการนี้เป็นยังไงบ้างครับและการที่ประชาชนเนี่ยลงทะเบียนเข้ามาจำนวนมากเนี่ยมันสะท้อนอะไรได้บ้างครับ
ครับวันนี้ผมอาจจะให้มุมมองในฐานะของนักวิชาการ
ครับ
แต่ว่ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเองก็เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเองเราก็อาจจะสวมมุมมองของนักธุรกิจด้วยส่วนหนึ่ง ขณะเดียวกันการที่เราเป็นภาควิชาการ และก็ได้เจอภาคธุรกิจต่างๆทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นผมก็คงจะสะท้อนมุมมองในมุมมองของเอกชนนะครับ
ครับ
ก็คงชัดเจนนะครับว่าถ้าประชาชนลงทะเบียน ยี่สิบห้า ล้านคน จากเป้าหมายทั้งหมด ห้าสิบ ล้านคนเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าเพียงแค่ หก วัน มีประชาชนครึ่งหนึ่งของโครงการสนใจเข้าร่วมโครงการ ซึ่งถามว่าผิดความคาดหมายไหม
อืม
ไม่ครับ
ครับ
เพราะจากประวัติศาสตร์ของประเทศไทยในเชิงเศรษฐกิจเนี่ย ทุกโครงการที่ประชาชนได้รับเงิน และเป็นสิทธิประโยชน์ของประชาชนที่ประชาชนสามารถใช้เงินเหล่านั้นไปเพื่อการใดการหนึ่ง เปรียบเสมือนกับเงินโอนเนี่ย การลงทะเบียนอุ่นหนาฝาคั่งแน่นอนนะครับ
ครับครับ
และก็การใช้เงินนั้นอุ่นหนาฝาคั่งแน่นอน
ครับ
แต่เราบอกว่าประชาชนเองก็ตอบสนองในเชิงบวกกับมาตรการนี้นะครับเพียงว่ามาตรการของโครงการ
ครับ
Digital Wallet เองเนี่ยก็เป็นโครงการที่ใช้เงินเยอะที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ ทำให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์มันจึงมีหลายอย่าง ตั้งแต่การคุ้มค่าหรือไม่
ครับ
และก็ทุกคนก็คิดว่าเมื่อใช้แล้วเนี่ยถ้าเราต้องใช้ก็ต้องให้คุ้มค่า ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ได้รับการตอบสนองจากประชาชนครับ
อืม ก็มีการตอบสนองที่อย่างที่อาจารย์บอกนะฮะกว่าครึ่งแล้วล่ะนะครับที่มีการลงทะเบียนเข้ามานะครับอีกเรื่องก็คือเรื่องของความปลอดภัยของแอปพลิเคชันเองเรื่องนี้มีอะไรที่ต้องกังวลบ้างหรือเปล่าฮะ
ผมคาดว่าจุดแรกอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้เบื้องต้นนะครับ ว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ใช้เงินเยอะ และเป็นโครงการที่ต้องยอมรับรัฐบาลใช้งบประมาณถึงสองปี
ครับ
ก็คือปีหกเจ็ดกับปีหกแปดภายใต้การบริหารเงิน ซึ่งเป็นงบประมาณขาดดุลนะครับ และก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลก็ได้พูดในทุกเวทีว่าเป็นโครงการที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผูกพันกับการที่ทำให้หนี้สาธารณะนั้นสูงขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกคือข้อถกเถียงเนี่ยจึงเป็นข้อถกเถียงในเรื่องที่มาการใช้เงินนะครับ การใช้เงินควรจะแจกให้ใคร แล้วก็การใช้เงินให้คุ้มค่าอย่างไร อันนี้เราพูดไปละส่วนหนึ่ง แต่โครงการนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่ง ซึ่งก็จะเป็นข้อที่หลายคนก็ให้แสดงความห่วงใยหรือแสดงความเห็น ว่าโครงการใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจะโปร่งใสไหม
ครับ
เพราะว่าจากประสบการณ์ที่การใช้งบประมาณของภาครัฐเนี่ยก็มีการใช้เงินแบบไม่โปร่งใสเกิดขึ้น ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องของการที่เอกชนกับเอกชน หรือประชาชนกับเอกชน ร้านค้ามีการที่อาจจะมีการตกแต่งตัวเลขทางบัญชี ประสบการณ์เหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่ากระทรวงการคลังซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการที่จะดูแลนโยบายส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็น่าจะมีกลไกในการตรวจสอบและมีกลไกในการจัดการ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าจุดแรกในเรื่องของการทำให้เกิดความโปร่งใสเนี่ยจากประสบการณ์ของกระทรวงการคลังที่ผ่านมากับนโยบายทางการคลังแบบนี้ที่เป็นเงินโอนหลายครั้งเนี่ยก็น่าจะปิดรูรั่วได้โดยเฉพาะยิ่งทางเทคนิคนะครับที่น่าจะมีกลไกในการที่จะ พิสูจน์ทราบเช่นให้มีการเจอแบบ face to face แน่นอนว่าระบบของสต็อกที่มีกับของที่มีการใช้จ่ายเนี่ยมันคงจะเช็คได้ไม่ยากเพราะว่าถ้าร้านค้ารับจำนวนมากแล้วก็มีเงินที่โอนเข้าไปที่ร้านค้านี้มากจนผิดสังเกตมันก็มีกลไกในการตรวจสอบได้ผมคิดว่าจุดแรกก็ต้องให้ความไว้วางใจหน่วยงานของรัฐและภาครัฐที่จะมุ่งมั่นในการใช้เงินให้มีประสิทธิภาพนะครับผมเชื่อว่ากลไกนี้น่าจะดูนะครับและน่าจะวางใจไว้ในเบื้องต้นแต่ก็ต้องติดตาม
อืม ครับ
อันต่อมาที่เราจะเห็นว่าตอนแรกคนก็ห่วงเรื่องของความหน่วงของระบบ
ครับ
ว่าการลงทะเบียนเนี่ยจะเกิดความหน่วงไหมจะลงทะเบียนแล้วจะติดขัดไหมก็ปรากฏว่าที่ผ่านมาก็ยังดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมเชื่อว่าโครงการ Digital Wallet โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการใหญ่ใช้เงินเยอะผูกพันกับคนมากที่สุดในบรรดานโยบายของรัฐที่ผ่านมาในอดีตนะครับดังนั้นจึงเป็นโครงการที่ท้าทายจริงๆที่เราคงจะต้องรอดูสถานการณ์เชื่อว่าภาครัฐเองก็คงจะหรือรัฐบาลเองคงจะป้องกันระบบเต็มที่นะครับเพราะว่าถ้าทำออกมาคุ้มค่าเป็นประโยชน์กับเงินภาษีที่ใช้ไปเกือบห้าแสนล้านบาทเนี่ยถ้าทำให้เศรษฐกิจกระตุกกระตุ้นได้มีการทำให้เศรษฐกิจเติบโตยั่งยืนเนี่ยเสียงชมรัฐบาลจะเกิดขึ้นเยอะมาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็เป็นประเด็นนโยบายที่ท้าทายความสามารถของภาครัฐครับ
ครับ ด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่างที่หลายคนบอกนะฮะกำลังซื้อก็เริ่มลดลงอะไรประมาณนี้การที่โครงการออกมาในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยถือว่ามีความเหมาะสมไหมฮะแล้วก็จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยเพียงใดจะเห็นผลยังไงบ้างครับ
ก็มองได้สองมุมนะครับจะบอกว่าเหมาะสมก็ได้จะบอกว่าท้าทายและต้องระมัดระวังก็ได้
ครับ
เพราะถ้าเราเพิ่งเจอเหตุการณ์ซึ่งหลายคนก็นึกไม่ถึงและไม่คาดฝันว่าจะเกิดเหตุการณ์ Black Monday หรือการที่ตลาดหุ้นทั่วโลกนั้นตกลงเพียงเพราะความกังวลว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะเข้าสู่ภาวะถดถอยนะครับ และทำให้ตลาดหุ้นของทั้งโลกเนี่ยตลอดจนสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆเนี่ยปรับตัวย่อลงนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ บ้างหรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ บ้างเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของระบบเศรษฐกิจโลกนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งความเสี่ยงของภาวะสงครามกำลังซื้อหรือเศรษฐกิจไทยที่ยังซึมตัวลงอยู่เนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ถ้าได้รับแรงกระตุ้นที่เหมาะสมและถูกต้องเนี่ยมันก็เป็นกลไกหรือฟันเฟืองที่ทำให้เศรษฐกิจไทยมันฟื้นขึ้น แต่มองมิติในเชิงของความเสี่ยงคือว่าหากเราใช้เงินจำนวนสูงถึง สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทแล้วเนี่ยแล้วเราใช้ไม่คุ้มค่ามีเหตุการณ์ที่ทำให้แรงกระตุ้นทางเศรษฐกิจเนี่ยไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เราจะเหลือพื้นที่ในการก่อหนี้สาธารณะในการกระตุ้นเศรษฐกิจน้อยลงมากเพราะตอนนี้เพดานหนี้สาธารณะเราก็ใกล้เคียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่รัฐบาลได้เคยขยายออกมาจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
เป็นความท้าทายรัฐบาลอย่างมากว่าจะทำให้โครงการ Digital Wallet สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทเนี่ยเกิดมรรคผลและทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างยั่งยืนทำให้กระตุกเศรษฐกิจไทยให้ มีการใช้เม็ดเงินอย่างคุ้มค่ามีประสิทธิภาพเงินไม่รั่วไหลไปต่างประเทศอย่างไร แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยเติบโตภายใต้ความเสี่ยงของเศรษฐกิจโลกเนี่ยอันนี้ถือเป็นความท้าทายอย่างที่ผมได้พูดไว้ตอนต้นครับ
ครับประเมินไหมฮะว่าถ้าออกมาแล้วจริงๆเนี่ยจะกระตุ้นได้สักเท่าไหร่ใช่ไหม จี ดี พี ในปีนี้หรือว่าปีหน้าครับ
ทุกหน่วยงานทางเศรษฐกิจเนี่ยพูดใกล้เคียงกันนะครับภาครัฐก็จะบอกว่าสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์
อืม
หรือมากกว่าแต่ในมุมมองของหน่วยงานวิเคราะห์เศรษฐกิจเนี่ยส่วนใหญ่จะมองไว้ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้สิ่งที่สำคัญมากๆคือเงื่อนไขในการใช้ว่าโครงการ Digital Wallet เนี่ยตกลงเนี่ยหมุนมากรอบเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งที่ร้านค้าสามารถเอาเงินออกได้เช่นร้านค้าขนาดใหญ่รับเงินจากร้านค้าขนาดเล็กปั๊บเอาเงินออกได้ทันทีเลยเช่นออกในวันที่ประชาชนใช้วันที่หนึ่งร้านค้าขนาดเล็กนะครับได้เงินวันที่หนึ่งปั๊บไปซื้อของวันที่สองร้านค้าขนาดใหญ่ได้เงินวันที่สามหรือวันที่สองเอาเงินออกทันทีตรงนี้มันอาจจะมีการเก็บเงินไว้โดยที่ไม่มีการใช้ต่อแต่ถ้าเงื่อนไขในการที่บอกว่าร้านค้าได้รับเงินขนาดเล็กได้รับเงินจากประชาชนในวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามร้านค้าขนาดเล็กยังสามารถใช้ต่อได้โดยใช้ดิจิทัลวอลเล็ตซื้อของไปมาและก็ร้านค้าขนาดใหญ่กว่าจะเอาเงินออกเนี่ยอาจจะต้องออกภายในเดือนที่สามเดือนที่สี่เดือนที่ห้ามันก็ทำให้ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยถูกใช้ในการหมุนเวียนเพราะประชาชนคงหรือภาคธุรกิจยังคงยังไม่อยากถืออะไรที่เป็นดิจิทัลวอลเล็ตไปก็ใช้ดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งไม่มีดอกเบี้ยเนี่ยใช้ให้เกิดความคุ้มค่าคือซื้อสินค้าวัตถุดิบหมุนไปหมุนมาแต่ไม่เกิดการจ้างงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขในการใช้ซึ่งรัฐบาลเองยังไม่ได้แถลงนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับร้านค้าที่ลงทะเบียนหรือเงื่อนไขในการเอาเงินออก
ครับ
ซึ่งเรายังไม่เห็นดังนั้นเนี่ยการหมุนเนี่ยจึงทำให้หลายคนจึงประเมินไว้ว่าแค่ประมาณจุดหกถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกนะครับ
ครับ
แต่เดียวกันเองเนี่ยเวลาที่ใช้ถ้าใช้ในเดือนธันวาคมปีนี้จะกระตุกเศรษฐกิจได้ประมาณจุดสองถึงจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เศรษฐกิจก็น่าโตจาก สองจุดสี่ ถึง สองจุดหก ไปเป็น สองจุดหก ถึง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับและปีหน้าเนี่ยก็ดูว่าประชาชนเนี่ยจะใช้เงินเนี่ยหมุนได้มากเท่าไหร่นะครับเพราะจากการสำรวจของมหาวิทยาลัยแห่งชาติไทยเนี่ยเราพบว่าประชาชนจะใช้เงินทันทีโดยส่วนใหญ่หรือใช้ภายในสามเดือนเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจเนี่ยจะถูกหมุนในช่วงปีใหม่ที่ประชาชนคงกลับภูมิลำเนาและใช้
ครับ
แต่เดียวกันถ้าใช้ภายในหกเดือนก็อีกทีหนึ่งคือเมษายนก็อาจจะมีการเกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นประเด็นที่ต้องตามครับ
แน่นอนว่าต้องติดตามกันนะฮะว่าการใช้งานเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็รอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งด้วยงั้นจะให้ทางหอการค้าไทยเนี่ยได้มีข้อเสนอแนะสำหรับโครงการนี้สักหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะทำให้เกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจที่มีประสิทธิภาพได้เนี่ยควรจะดำเนินการยังไงบ้างสำหรับภาครัฐครับ
ข้อแรกเราต้องตระหนักนะครับทั้งประชาชนทั้งประเทศและก็ภาครัฐต้องตระหนักว่านี่คือเงินกู้ที่ทำให้เกิดหนี้สาธารณะสูงขึ้นและเราก็ลงทุนใช้เม็ดเงินนี้จำนวนมากคือ สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทดังนั้นเนี่ยเราต้องพยายามออกแบบหรือใช้เงินให้คุ้มค่าก็จะต้องมีเงื่อนไขในการที่เงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยสามารถหมุนได้หลายรอบนะครับแล้วก็ให้ร้านค้าที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยลงทะเบียนมากที่สุดเพราะว่าคนจะซื้อของชิ้นแรกเนี่ยจะซื้อของจากในอำเภอและการซื้อครั้งที่สองควรจะซื้อภายในอำเภอหรือในจังหวัด
ครับ
ถ้าข้ามจังหวัดมากหรือวิ่งกลับมากรุงเทพหมดเนี่ยเงินที่ใช้เนี่ยมันจะหมุนไม่กี่รอบและก็ทำให้เงินจะกระจุกมาที่ส่วนกลางดังนั้นการออกแบบของรัฐบาลในเรื่องของการใช้เงินการสร้างความมั่นใจร้านค้าว่าเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์และควรเข้ามาอันนี้ผมว่าสำคัญ อันที่สองที่เป็นมุมมองของภาคประชาชนเนี่ยภาคประชาชนจะต้องตระหนักนะครับว่าสิ่งที่เราใช้อยู่คือหนี้เรากำลังใช้เงินในอนาคตถ้าพูดถึงตามตรรกะควรจะซื้อของที่ผลิตในประเทศโดยใช้วัตถุดิบในประเทศเป็นหลักและควรจะใช้ซื้อสินค้าที่อยู่ในอำเภอตัวเองเป็นหลักเพราะเรากำลังเอาเงินของเราเนี่ยเข้ามาหมุนเศรษฐกิจให้กระตุ้นขึ้นและถ้าเศรษฐกิจเติบโตดีเนี่ยเงินภาษีจะกลับมาทำให้เราสามารถคืนหนี้ได้ สิ่งสำคัญมากๆเนี่ยนะครับการใช้เนี่ยถ้าท่านใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคเนี่ยมันจะทำให้เงินเนี่ยหมดไปอย่างรวดเร็วเหมือนกับเราไปซื้อ สินค้ามาทาน แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราใช้ในการซื้ออุปกรณ์หรือสิ่งที่เป็นเครื่องมือในการทำมาหากินมันเหมือนกับเราจะซื้ออุปกรณ์ในการที่จะไปหามีรายได้จุนเจือกับครอบครัวอย่างยั่งยืนและจะเป็นการส่งเสริมการลงทุนในระดับครัวเรือนของประเทศ
ครับ
ดังนั้นผมคิดว่าการใช้เงินครั้งนี้ต้องตระหนักนะครับว่าไม่ใช่เงินฟรี
ครับ
ไม่ใช่เงินโอนนะครับแต่เป็นเงินที่เอาเงินภาษีประชาชนเอาการก่อหนี้มากระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
ถ้าเราช่วยกันคนละไม้คนละมือผมคิดว่าการดำเนินนโยบายครั้งนี้ที่มีข้อวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายของสังคมเนี่ยมันจะคุ้มค่ามากกว่าที่ควรจะเป็นครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งมุมมองนะครับของท่านอาจารย์ธนวัฒน์ซึ่งท่านก็เป็นนักวิชาการด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับที่มาพูดคุยกันนะครับ
ยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ